แม้ใครจะนิยามฝันไม่เป็นเช่นไรแม้ที่ใครพูดกันเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสิ่งนั้นเธอเองก็ตามหามัน
เย้
เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเบื้องหลัง เอ็ม วี Come With Me เย้แต่ค่ะพวกเรานะคะพี่รอบนี้ก็ไม่ได้มากันแค่
Come with me.
หก คนเท่านั้น แต่มีพี่ม่านมุกด้วย
เย้ สวัสดีค่ะ ม่านมุกเองนะคะ วันนี้เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้มาถ่าย เอ็ม วี กับ NIKKONIKKO นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่
ใช่
Energy พวกเรายังคงเต็มร้อยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะเย็นแค่ไหนพวกเราก็จะ Energy เต็มร้อยอีกแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
ก็ไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวนี้เลย
สู้ๆสู้ๆครับ
เอ้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้มีแค่พี่ม่านมุกไง รอบนี้เป็นแบบครั้งแรกของอายกับเมย์ด้วยอ๋อ
อืม โอ้ใช่ เป็นไงบ้างคะพี่อาย
ร้อนฮะ
<laughs>
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ไป กัน
กัน
เลยแต่ถ้าสิ่งนั้นเธอเองก็ตามหามันก็ไปด้วยกันถ้าฝันคือจุดหมายดอกไม้ที่ดูสวยงามเหมือนจะอยู่ไม่ไกลขอแค่เธอร่วมทาง
เลย
น้อง ฟังพี่นะพี่อ่ะเกิดมาก่อน
สวัสดีครับ นี่คุณกำลังอยู่กับวันไหลสงกรานต์ที่โรงเรียนดาราคามกันนะฮะ หน้าเปียกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเล่นสงกรานต์กันเถอะ ชาดา อะไรครับ
ตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียน ดาราคามค่ะ สีโรงเรียนเข้ากับชุดมากกลมกลืน
ใช่ค่ะ
เหมือนต้องเราต้องมองสีชุดเข้ากับโรงเรียน
ที่โรงเรียนเขาก็
โอ้โห
ไม่ทุกทั้งหมดหมุนรอบตัวเรา
ใช่แล้ว
ใช่ทุกคนหมุนตัวใช่วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลย เราไม่เคยถ่ายที่โรงเรียนมาก่อน เดี๋ยวไปดูแต่เรามีวันนี้เรามีเปลี่ยนชุดแบบสิบสองชุดปะ
เมื่อกี้ชูแล้วนะสามอ่ะ
นี่ถ่ายแฟชั่นมาเนี่ย
ถ่าย fashion week ใช่เดี๋ยวไปรอดูกันนะจ๊ะ เมื่อกี้เราไปแอบถ่ายเต้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วไปถ่ายคอนเทนต์มา
อากาศเป็นไงบ้างวันนี้
โหร้อนมาก ตอนแรกมันไม่ร้อนมากนะ แต่น่าจะเป็นที่ชุดเรา
เริ่มละ เริ่มละ เพราะว่าชุดแบบ มันหนาเกิน
มันเป็น feel อากาศเมืองหนาว
ถูกต้องเป็นคุณครูสอนพละค่ะ
อ๋อคุณครู
ใช่แล้ว
คุณฝึกสอนครับ
เราก็นึกว่าเป็นนักเรียนเลยดูเด็กลง
ไปดีกว่า บาย
จะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสิ่งนั้นเธอเองก็ตามหามันก็ไปด้วยกันถ้าฝันคือจุดหมายดอกไม้ที่ดูสวยงามเหมือนจะอยู่ไม่ไกลขอแค่เธอร่วมทางไม่เคยหวั่นไหวเลยสักครั้งจะแสนไกลสักเท่าไรไม่ทิ้งกันและกันจะกี่ฝัน ขอแค่คำ
ใครเป็นคนทำ
ไม่ใช่ อันเนี้ยคือตัวอาญาแต่หน้าพี่อาย อันเนี้ย อันเนี้ยตัวพี่อายหน้าอาญา
ท้อแล้วนะเว้ย มันเป็นมุกนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริง ปลายทางจะไกลสักเท่าไหร่แววตาที่เธอส่งมาช่วยย้ำให้ฉันได้มั่นใจว่ามีเธออยู่
สวัสดีค่ะ
ใครคะเนี่ย
ม่านมุกค่ะ วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลง Come With Me ของ NIKKONIKKO ค่ะ มาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ ยังไม่ได้ถ่ายสักซีนเลยหนูแบบว่าตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย สวยตั้งแต่ตื่นแหละค่ะ เห็นด้วยไหมคะ <laughs> ก็ลุ้นมากว่าจะได้ถ่ายตอนไหน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไกลสักเท่าไรไม่ทิ้งกันและกันจะกี่ฝัน จะไขว่คว้าเป็นของเรา แค่มากับฉัน Come with me.
เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
แก้ง่วงค่ะไม่งั้นเราหลับได้
จริง
ก็เลยนั่งระบายง่วงกว่าเดิม
ช่วยด้วย อ่าหิว นี่นี่ภูมิใจนำเสนอสิ่งนี้ นี่คือพี่อายเวอร์ชันที่ไม่มีจริงอยู่ในบนโลกนี้ แต่ทุกคนจะได้เห็นอยู่ใน เอ็ม วี นี้ หลังกล้องยังอึ้ง เบิกตัวเจ้าตัว
สลับ character กันเห็นไหม
จริงสลับ
ดูของดูรูปของอาย่าคือเห็นแล้วแบบอยากร้องเพลงอะ
เราจะไม่เห็นพี่อายในชีวิตจริง
ใช่
ตอนนี้นะคะ จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้เข้าซีนเลย
อันนี้ระบายอันนี้เป็นซีนระบายของพี่
ระบายแบบไอดอลแล้วข้างบนคือร้อนมากพี่แบบนั่งหนาวกันแบบอยู่สองคนกับผู้จัดการอยู่กับสองคนในห้องแอร์
เดินขึ้นมาสี่ชั้นรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่าแข็งแรง
แข็งแรง
เมื่อกี้ขึ้นมาอย่างนี้
หอบแห้ง ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ค่ะ ยายเด็กพวกนี้ก็เป็นแค่รุ่นน้องเจอพี่แล้วทำยังไงคะ
นี่คือเบื้องหลังของการที่พี่มุกจะมาขึ้นมาพังบอร์ดพวกเรา
ใช่ ที่แบบเห็นว่าเอ้ยเนี่ยบอร์ดหลุดบ่อยๆ ติดแล้วติดอีก เพราะว่าจะมาพังบอร์ดนางร้ายตัวจริง
แต่เราเหมือนจะไปตบเขามากกว่า
แล้วตอนนี้เราคุยกับเขาทันเนี่ย
เราแบบเฮ้ย
ไม่มีพี่ม่านมุกเป็นของตัวเองละสิ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทัน
เมื่อกี้เราไปเราไปดูบอร์ดพังมาแล้วสองคนนี้ไปซ่อมมา เป็นนักจิตรกรมือใหม่มือฉมัง
ใครทำพังอ่ะ
พี่คนนั้น ทีม art คนนั้นทำพังหน่อยอ่ะ
ดู breakdown นะคะ
Breakdown คืออะไรครับ
Breakdown ก็คือ หยุดแล้วก็ย่อตัวลงค่ะ breakdown
อ๋อใช่
กลับบ้าน ไม่อยากกลับบ้าน
เก้าอี้หนักมาก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นลูกโลกอันนี้พี่ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่อันนี้
นี่วันนี้วันนี้เราเห็นเขามีแบบลูกโลกเป็นพ็อปเราก็เลยจะมาเล่นกันเพราะว่าเราชอบเล่นเกมที่ชื่อว่า GeoGuessr มาก
เราอยู่แล้ว
พี่รู้พี่เขารู้จัก GeoGuessr พี่ชอบเล่นไหม
รู้จักชอบชอบชอบ
เฮ้ยงั้นพี่ไปเล่นกับอาได้ไหมหนูไม่ไป
เจอคนที่ชอบเล่น Geo แล้ว
มันสนุกนะ
จริงอะหนูเล่นไม่เป็น
แต่ว่าวันนี้เราไม่มีคอมจะมาลองเล่นตรงนี้กัน
ใช่กันนะคะ
นี่เราจะเริ่มด้วยตรงนี้เลยแล้วถามพี่ว่าอันนี้คืออะไร
อันนี้คือประเทศรัสเซียว้าว
เก่งว่ะพี่ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้คือประเทศญี่ปุ่น
สุดยอด
ไทย
เย้
พี่มูอันนี้คืออะไร
ไทย
เย้
ไทย
อันนี้คืออะไร
พี่มุกอ่าน
เย้
ญี่ปุ่นอยู่ที่
หยิบ
อันนี้อันนี้คืออะไร
พี่รู้
รัสเซีย เย้
เดี๋ยวพี่มุกชี้อันยากนะ
ตายเท่านั้น
โอ้โห
เฮ้ยพี่มุก พี่มุกหาที่พี่มุกอ่านได้อยู่แน่ๆเลย
ต้องหมุนอย่างนี้
แล้วก็จิ้มเลยมับโอ้ยอายทำได้
อันนี้แบบสีเหลืองไงก็อันนี้ไงไม่ใช่หรอ
คืออะไร
จีนไง
นี่อันนี้
อันนี้
อันนี้
โหพี่โหพี่
คืออะไรวะ
ฝั่งฝั่งแบบ
โห
อินเดียอะไรประมาณนี้แหละฝั่งนั้นอะฝั่งนั้นอะ
รู้ได้ไง
ไม่ว่าเขาไม่รู้เลย
ไม่รู้อ่ะพี่ มันก็มันอยู่แถวนั้น ดูมีหลักการแต่ไม่ นี่คือครั้งแรกที่จับลูกโลกนะรู้ป่ะ
อันที่สอง
ตอนนี้นะคะ เด็กๆกำลังจะถ่ายซีนเต้น โดยที่ไม่มีพี่
แล้วพี่จะเข้าไปไหม
ไม่เข้าค่ะเพราะว่าพี่เดินแอบมาดูแล้วก็ยิ้มเอ้ยเก่งจังเลยก็เดินไป ก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ
แม้ใครจะนิยามฝันไม่เป็นเช่น
ผมว่าเขาพร้อมถ่ายแล้ว
ที่ใครพูดกันเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสิ่งนั้นเธอเองก็ตามหามัน Come with me
โอเคครับ
ที่ฉันเดินทางเด็กน้อยคนนั้นเหมือนฝันเลือนลางเมื่อโตขึ้นมาแล้วย้อนมองไป
แฮชแท็ก save มามาน้องไอที
บ้านใกล้ฉันพูดพร้อมกันเลย
บ้านใหม่ใกล้ฉัน
บ้านใหม่ใกล้แอร์ใกล้ฉันพัดลมใกล้ฉัน
ใกล้ฉันด่วน
ตัวใหม่ใกล้ฉัน
ต่อให้ลมพายุกระหน่ำเท่าไรไม่ยอมแพ้จะไว้แม้ใครจะนิยามฝันไว้เป็น
พักแล้วเสร็จแล้วไปห้องพักกัน
กลับห้อง
ไปด้วยกันจะฝันคือจุดหมาย
เฮ้ยเยี่ยม action มาหนูมองกล้องเฮ้ย
เสลียครับ
อ่ะขอใหม่แต่หยุดไม่ได้หนูมองกล้องไม่ใช่หนูมองกล้องไม่ไปแล้ว
ใจร้ายอ่ะ
ที่ไม่เข้ามาถ่ายในตาหนูเลยอ่ะ
คิดยิ่งย้ำยิ่งเสียน้ำตาดอกไม้เหี่ยวเฉาไม่รอเวลาเลิกหมุนต่อไปไม่ย้อนขึ้นมาอย่างน้อยคนอย่างฉันยังเหลือเวลา
เร็วมากเลย
ยังไม่จุใจเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปถ่ายซีนเต้นคนเดียวนะคะ เป็นแบบว่าการฝึกซ้อมอย่างขยันขันแข็ง แต่เหงาจังเลยเต้นคนเดียวไม่อยากเต้นคนเดียวแล้วมาเต้นด้วยกันไหมคะ
แม้ใครจะนิยามฝันไว้เป็นเช่นไรแม้ที่ใครพูดกันเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสิ่งนั้นเองก็ตามหามัน
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นชุดที่สองแล้วนะคะก็คือชุดนักเรียนนะคะ นักเรียนอะไรไม่รู้แต่ว่า น่ารัก ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเปลี่ยนชุดแล้วก็เติมหน้าแล้วก็ทำผมกันอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายซีนต่อไปกันค่ะ
เรามีเราที่เข้าใจปลายทางจะไกลสักเท่าไหร่แววตาที่เธอส่งมาช่วยย้ำให้ฉันได้มั่นใจว่ามีเธออยู่ไม่ไกลขอบคุณเธอ จากใจ แม้ใครจะนิยามฝันไว้เป็นเช่นใดแม้ที่ใครพูดกันเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสิ่งนั้นเธอเองก็ตามหามันก็ไปด้วยกันถ้าฝันคือจุดหมายดอกไม้ที่ดูสวยงามเหมือนจะอยู่ไม่ไกลขอแค่เธอร่วมทางไม่เคยหวั่นไหวเลยสักครั้งจะแสนไกลสักเท่าไรไม่ทิ้งกันและกันจะกี่ฝัน จะไขว่คว้าเป็นของเรา แค่มากับฉัน Come with me
ยังอยู่คนเดียวอยู่เลยเมื่อไหร่ NIKKONIKKO จะมา เหงามากเลยเราจะได้เต้นรวมกันแล้วดีใจ เป็นชุดคอนเซปต์ของเพลง Come With Me นั่นเองนะคะเป็นแบบว่าธีมราชนิกูลเป็นลูกคุณหนูคุณใจนะคะสวยไหมคะ พอใส่ชุดนี้แล้วมันต้องแบบเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก ชุดแบบ ใส่แล้วเป็นสายหวานเป็นคุณหนูเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
เรามีเราที่เข้าใจปลายทางจะไกลสักเท่าไหร่แววตาที่เธอส่งมาช่วยย้ำให้ฉันได้มั่นใจว่ามีเธออยู่ไม่ไกลขอบคุณเธอ จากใจ แม้ใครจะนิยามฝันไว้เป็นเช่นใดแม้ที่ใครพูดกันเราอาจจะ
จบจบสักทีนะคะวันนี้พวกเราก็เสร็จกันแล้วอย่างเต็มที่พวกเราก็ถ่ายกันอย่างขมักเขม้นทุกคนน่าจะเห็นแบบ behind the scene หลายอย่าง
ใช่
ตั้งแต่ฟ้ามืดยันฟ้ามืด
ใช่ วันนี้ก็คือสนุกมากๆนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้แบบทำแบบมี story หรือมีอะไรแบบนี้ก็คือใหม่มากแล้วก็สนุกมากๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ เอ็ม วี เพลงใหม่แล้วก็ไปฟังกันเยอะๆนะคะ กับเพลง Come With Me นะคะ
เย้
Bye.